สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ မႂ်ႇသုင်ค่ะนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันกับช่องน้องหอมท่าเดื่ออีกแล้วนะคะ วันนี้น้องหอมก็มาเปลี่ยนบรรยากาศอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องหอมมาอยู่ที่ทุ่งนาอีกเช่นเคยนะคะ เพราะว่าบรรยากาศตอนนี้นะคะ อากาศดีลมเย็นมากนะคะ เพราะว่ายังไงอะ แดดไม่ร้อนนะคะ แล้วก็อากาศไม่ได้หนาวนะคะ ไม่มีแดดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเย็นๆนะคะ น้องหอมก็เลยลองเข้ามาเที่ยวในนาดูนะคะ ไม่ได้มาเที่ยวหรอกนะคะ ก็คือตั้งใจมาถ่ายคลิปนี่แหละนะคะ พี่ๆทุกคน <laughs> ก็มาในคลิปนี้นะคะ น้องหอมจะมาเล่าประสบการณ์นะคะ ตอนที่ไปงานแต่งของพี่ใหม่เชียงตุงนะคะ ที่ในคลิปล่าสุดน้องหอมก็ได้บอกแล้วเนาะว่าจะมาเล่าประสบการณ์ประเพณีของทางเชียงตุงให้พี่ๆทุกคนได้ฟังกันนะคะ เพราะว่าทำไมน้องหอมถึงมาพูดออกคลิปนะคะ เชื่อว่าพี่ๆฝั่งไทยหรือต่างประเทศหรือฝั่งลาวที่ไหนก็แล้วแต่นะคะ เชื่อว่าอาจจะไม่มีประเพณีแบบนี้แน่นอนนะคะ คือว่าประเพณีที่วันนี้น้องหอมจะมาเปรียบเทียบให้ฟังนะคะ ว่าประเพณีทางฝั่งทางท่าขี้เหล็ก ไม่ใช่ ทางท่าเดื่อกับทางเชียงตุงนะคะ ว่าประเพณีมันแตกต่างกันยังไงนะคะ ก็จะมาเล่าให้ฟังเนาะ เพราะว่าในวันนี้ที่จะเอามาเล่านะคะ เพราะว่ามันแตกต่างกับทางท่าเดื่อนะคะ ก็เลยความอยากรู้ของเรานะคะ ก็เลยถามไปนะคะ ถามพี่ใหม่ไปนะคะ ว่าของสิ่งนี้เขาเอามาทำอะไรนะคะ เพราะว่าของสิ่งนี้ที่พูดถึงก็คือจะเป็นปลากระป๋องนะคะ หนึ่งกระป๋อง แล้วก็ข้างในจะใส่เงิน 500 จ๊าดหรือ 1,000 จ๊าดนะคะ แต่ต้องใส่แบบนี้ทุกถุงเลยนะคะ เพราะว่าน้องหอมไม่รู้ว่าทำไมงานแต่งทำไมถึงมีแบบนี้นะคะ ก็เลยลองถามดูว่า พี่ใหม่ อันนี้เขาเอามาทำอะไรนะคะ ความอยากรู้ของเรานะคะ ก็อยากรู้เราก็ถามนะคะ ไม่ต้องมานั่งสงสัยเองนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำผิดอะไรนะคะ ก็ความอยากรู้ของเรา เราก็เลยถามไปนะคะ และพี่ใหม่ก็ได้บอกว่าของที่เขาเตรียมอันนี้นะคะ คือทางยังไงอะ ทางบ้านของเจ้าสาวนี่แหละนะคะ ทางเชียงตุงเนาะ ประเพณีของเขานะคะ เวลาจะมีงานแต่งหรือว่างานบวชนะคะ เขาก็จะแจกแบบนี้ให้กับแขกที่มาในงานทุกคนนะคะ พี่ใหม่ก็ได้บอกแบบนี้นะคะ ทุกคนที่เขาเอาของมานะคะ เอาของมาให้กับแขก เอ้ย ให้กับทางเจ้าบ่าวเจ้าสาวอะไรเงี้ย เขาก็จะมีของสิ่งนี้ยื่นให้กลับคืนไปนะคะ ก็คือเขาเรียกว่าของชำรวย คำชำรวยเหรอนะคะ ที่ได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์ที่พี่ๆ FC คอมเมนต์เข้ามานั่นแหละนะคะ บอกว่าของชำรวยหรือเปล่า <laughs> หรือว่าอ่านผิดอ่านถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าบางภาษาไทยบางคำน้องหอมก็อาจจะอ่านไม่ออก แต่ว่าพอเดาๆได้นิดนึงนะคะ ก็เสียงมันอาจจะไม่ได้ก็ได้ อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคะ ของชำรวย ชำรวยหรือว่าอะไรนะคะ ประมาณนั้นนะคะ เพราะว่าทำไมถึงน้องหอมถึงสอบถามพี่ใหม่เข้าไป เพราะว่าทางท่าเดื่อเราไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ เวลาจะมีแขกมาในงานนะคะ แล้วก็ทางท่าเดื่อนะคะ ก็จะมี สมมุติว่าจะมี จะเป็นของ อย่างเช่นพวงกุญแจหรือเปล่านะคะ ที่มันแบบเป็นรูปอะไรต่างๆ แล้วก็เขาจะห้อยกับกุญแจนะคะ จะมีของแบบนี้ให้กับแขกทุกคนที่มาในงานนะคะ ให้กับทุกคนเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นดอกไม้ ดอกไม้ที่มีเข็มนะคะ ก็จะติดให้ตรงหน้าอก ตรงเสื้อนะคะ ก็จะติดให้กับแขกทุกคนที่มาในงานนะคะ แต่ละงานมันก็เขาก็จะแจกให้ไม่เหมือนกันนะคะ จะแจกให้กับแขกทุกคนที่มาในงานเลยนะคะ บางคน บางบ้านนะคะ บางงานเขาก็จะให้แบบเป็นรูปหัวใจ เป็นหัวใจเล็กๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้กับแขกที่มาในงานนะคะ ก็คือประเพณีทางท่าเดื่อนะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ทางเชียงตุงนะคะ ก็ที่เห็นก็คือเป็นปลากระป๋องเลยนะคะ ปลากระป๋องกับเงิน 500 หรือ 1,000 จ๊าดนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง จะมีอะไรนะ มาม่านะคะ มาม่ากับน้ำส้มขวดละ 5 บาทนะคะ น้ำส้มอันนั้น 1 ขวด แล้วก็จะมีเงิน 500 กับ 1,000 จ๊าดนะคะ คือน้องหอมเข้าใจว่าน่าจะเป็นสิ่งของอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าขอให้มันเป็นของกินหรือเปล่า <laughs> นะคะ ไม่แน่ใจเนาะ คือจะให้กับแขกทุกคนที่มาในงานนะคะ ก็สำหรับน้องหอมนะคะ ก็รู้สึกว่ามันแปลกนะคะ คือบอกเลยว่าตั้งแต่เล็กจนโตนะคะ ไม่เคยเห็นประเพณีอะไรแบบนี้เลยนะคะ แต่ละที่มันก็มีประเพณีของใครของมันแหละเนาะ แต่ว่าคืออันในงานที่ใหม่เนี่ยคือมันแปลกสุดอะ เพราะว่าในงานเชียงตุงน้องหอมก็ยังไม่เคยไปไงนะคะ งานที่ใหม่คืองานครั้งแรกที่น้องหอมเคยไปนะคะ ครั้งแรกในชีวิตที่เคยไปงานเชียงตุงนะคะ ก็จึงได้เห็นนะคะ ก็เลยวันนี้ก็เลยนำออกมาถ่าย นำออกมาเล่าให้พี่ทุกคนได้ฟังกันนะคะ เล่าสู่กันฟังนะคะ แล้วก็คือมีอีกอย่างหนึ่งทางเชียงตุงนะคะ ที่แปลกอีกที่สุดอีกอย่างหนึ่งคือว่าตอนในวันงานแต่งนะคะ แขกแต่ละคนที่เขาเอาของขวัญหรือว่าของอะไรที่มาให้กับทางเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ มันแปลก อันนี้ก็คืออีกอย่างหนึ่งที่มันแปลกนะคะ เพราะว่าอาจจะเปรียบเทียบก่อนทางท่าเดื่อก่อนนะคะ ทางท่าเดื่อเรานะคะ สมมุติว่าถ้ามีแขกมาในงานนะคะ ก็บางคนก็จะนำซองใส่เงินมาอย่างเดียวนะคะ บางคนก็คือจะให้แบบเป็นรูปภาพที่มีกรอบใหญ่ๆ ภาพสวยๆนะคะ บางคนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ บางคนก็จะให้แบบกล่องของขวัญนะคะ กล่องของขวัญที่แบบอะไรก็ไม่รู้ที่เราไม่เห็นข้างใน แต่มันก็จะเป็นกล่องนะคะ บางคนก็จะให้แบบชุดเครื่องนอนเป็นชุดเลยอะไรอย่างเงี้ย บางคนแต่ละคนเขาก็จะให้กันแบบนี้นะคะ แต่น้องหอมไปเจอประเพณีทางเชียงตุงนะคะ ที่เขามาให้ในงานที่ใหม่นะคะ น้องหอมได้สังเกตดู เพราะว่าน้องหอมไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะคะ น้องหอมก็เลยลองสังเกตดูแขกที่มาในงานนะคะ บางคนนะคะก็หิ้วน้ำส้มมานะคะ น้ำส้มที่เป็น น้ำส้มแฟนต้านี่แหละนะคะ แฟนต้า น้ำโค้ก น้ำสไปรท์อะไรพวกเนี้ย บางคนก็จะหิ้วมาขวดถึงสองขวดก็คือมาในงานนะคะ แล้วก็บางคนก็คือจะมาคาราบาวเป็นแพ็คนะคะ เป็นแพ็คที่มีอยู่ 12 ขวดหรือ 22 ขวด อ่ะ อันน่ะ 12 ขวดนะคะ บางคนก็คือหยิบคาราบาวมาเป็นแพ็คที่มี 12 ขวดนะคะ บางคนก็คือหยิบปลากระป๋องมาเป็นแพ็คสองแพ็คแบบเนี้ย คือซึ่งบอกเลยว่าไม่เคยเห็นประเพณีอะไรแบบนี้มาก่อนนะคะ น้องหอมได้สังเกตดูจริง ๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นประเพณีของทางเชียงตุงเนาะ เพราะว่าน้องหอมไม่เคยเห็นมาก่อนไง เพราะว่าแต่ในช่วงตอนวันงานนะคะ เพราะว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ยุ่งแล้วก็ไม่สามารถที่จะไปถามใครได้นะคะ ก็เลยลองสังเกตดูเอาเองนะคะ คือเห็นแขกทุกคนที่มาในงานเป็นอย่างนั้นจริง ๆนะคะ บางคนก็จะยกเบียร์มาหนึ่งลังหรือเปล่านะคะ อันนั้นมาเองนะคะ บางคนก็มีซองอยู่แล้วนะคะ ส่วนตัวน้องหอมคือใส่ซอง เพราะว่าซองมาถึงที่น้องหอมเนาะ แล้วก็ทางฝั่งท่าขี้เหล็กเรา ทางฝั่งท่าขี้เหล็กหรือว่าท่าเดื่อส่วนมากเราจะใส่ซองนะคะ น้องหอมก็เลยได้ไปใส่ซอง ไม่ได้เอาของขวัญไม่ได้เอาอะไรไปเลยนะคะ แต่พอไปเห็นแขกทุกคนที่มาในงานนั่นแหละนะคะ ที่อย่างที่บอกนะคะ บางคนก็มาเป็นปลากระป๋องเป็นเอ็มร้อยบ้าง คาราบาวบ้างนะคะ น้ำส้มบ้าง บางคนก็มาเป็นลัง บางคนก็มาเป็นขวดสองขวดก็มีนะคะ อันนี้คือไม่ได้อะไร ไม่ได้แบบว่ายังไง ไม่ได้มามั่วนะคะ เห็นกับตาจริง ๆนะคะ ถึงกล้าออกมา ถึงกล้าพูดออกคลิปนะคะพี่ๆทุกคน และมีอีกอย่างหนึ่งที่น้องหอมได้ คลิปล่าสุดนี้นะคะ ที่น้องหอมถามน้องหอมหนุ่มกับน้องบัวหองนะคะ ว่านั่งทำอะไรกันนะคะ เห็นเขานั่งจดกันนะคะ ว่าจดอะไรนะคะ และเขาก็บอกว่าจดอะไรนะ จดไว้เวลามีแขกเอาของอะไรมาให้ต้องจดไว้ ถึงเวลาถึงคิวเขาต้องเอาไปคืนให้อะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยเข้าใจทุกๆที่ต้องเหมือนกันอยู่แล้ว ฝั่งท่าเดื่อก็มีนะคะ แต่ว่าทางท่าเดื่อเรานะคะ จะไม่ได้มานั่งจดในงานในหน้างานแบบนี้นะคะ คือทุกๆของสิ่งของทุกอย่างที่เอามามอบให้กับทางเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ ทุกคนเขาก็จะต้องมีชื่อ มีที่อยู่มาให้อยู่แล้วนะคะ ฝั่งนี้เราจึงไม่มีใครมานั่งเขียนนะคะ แต่ทางเชียงตุงคือมานั่งเขียนเลยว่า ชื่อป้าคนนี้ ลุงคนนี้ พี่คนนี้ น้องคนนี้มา เงินกี่บาท เงินกี่บาท อ๋อ ไม่ใช่ เงินกี่ร้อยจ๊าด กี่พันจ๊าดนะคะ ก็เขียนเลย บางคนก็มาแบบปลากระป๋องเขียนเลย น้ำส้มมาเขียนเลย อะไรอย่างเงี้ย คือก็งงนะคะ ว่าทำไมถึงต้องมานั่งจดหน้างานนะคะ ก็พอได้เห็นกับตานะคะ จึงเข้าใจว่า อ๋อ มันเป็นเพราะแบบนี้นี่เองนะคะ เพราะว่าบางคนที่นำสิ่งของที่มาให้นะคะ อย่างเช่นที่น้องหอมบอกเนาะ ปลากระป๋อง เอ็มร้อย น้ำส้มอะไรเงี้ย บางคนเขาจะหิ้วมาแบบนั้นเลย ทั้งโดยที่ไม่ได้ใส่ชื่อนะคะ ในคลิปนะคะ น้องบัวหองก็บอกไปแล้วว่า ถ้าไม่ได้จดแบบนี้ เดี๋ยวกลัวว่าคนอื่นจะเอาไปกินนะคะ สมมติว่า ปลากระป๋องก็แล้ว น้ำส้มอะไรพวกเนี้ยมันสามารถกินได้เลยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคนอื่นมาไม่รู้แล้วก็หยิบไปกิน เราก็จะไม่รู้ว่าใครเอาอะไรมาให้ตอนในวันงานแต่งนะคะ ก็เลยเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงต้องจดหน้างานนะคะ เพราะว่าแต่ละคนที่เอาของมาไม่ได้มีชื่อเลยนะคะ พี่ๆทุกคนก็เลยต้องนั่งจดทุกครั้งที่มีคนเอาของมาให้นะคะ แล้วก็ต้องยื่นสิ่งของกลับไปเป็นปลากระป๋องกับเงิน 500 บาท อ๋อ เงิน 500 จ๊าดกับ 1,000 จ๊าดนั่นแหละนะคะ ก็เหมือนเป็นแลกอะไรกันนะ แลกสิ่งของกันหรือเปล่านะคะ แต่พี่ใหม่อธิบายให้น้องหอมฟังว่าเหมือนแบบเป็นญาติพี่ญาติน้องกัน เหมือนสืบญาติกันอะไรแบบเนี้ย คือไม่อยากให้เชื้อสายมันขาดหรือเปล่า เอ้ย จะพูดยังไงดีอะนะคะ ก็คือไม่ค่อยอธิบายไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าน้องหอมไม่รู้ประเพณีอย่างนี้ไงคะ ก็เลยเท่าที่รู้มานะคะ ที่เมื่อวันก่อนที่ได้สอบถามพี่ใหม่กับน้องหอมหนุ่มมานะคะ ก็จึงเข้าใจนะคะ และมีอีกอย่างหนึ่งคือว่าน้องหอมก็ได้ถามกับน้องหอมหนุ่มไปเนาะว่า เอาก็พี่ก็ใส่ซองนะ ทำไมพี่ไม่ได้เหรอปลากระป๋องกับเงินอะไรเงี้ย ก็คือแปลกไงว่าทำไมเราถึงไม่ได้นะคะ และเขาก็บอกว่าไม่ได้ คนที่ใส่ซองจะไม่ได้ จะให้เฉพาะคนที่นำของมาให้ในวันงานอะ คืออย่างเช่นของสิ่งของแลกกันอะไรประมาณนี้แหละ แต่น้องหอมไปใส่ซองไงก็เลยไม่ได้นะคะ ก็เลยก็งงอยู่นะคะ ก็เลยลองถามดูว่าทำไมเราถึงไม่ได้นะคะ เราก็มาในงานเราก็ใส่ซองอยู่นะอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นทางท่าเดื่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมาซองเงินก็แล้ว สิ่งของก็แล้ว อะไรก็แล้วแต่นะคะ ของที่เราจะให้กับทางแขกนะคะ ก็ให้กับทุกคนเลยนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ว่าทางนี้เราไม่ได้ให้ของแบบนั้น เราจะให้กับพวงกุญแจ และให้เป็นพวงกุญแจ หรือว่าจะเป็นรูปหัวใจ หรือว่าจะเป็นดอกไม้ที่ติดให้กับหน้าอกเสื้อทุกคนที่มาในงานนะ จะยื่นให้กับทุกคนเลยนะคะ จะเป็นแบบนั้นนะคะ ก็วันนี้ที่น้องหอมออกมาพูดก็คือมันเป็นประเพณีทางเชียงตุงของเขาแหละนะคะ เพราะว่ามันสำหรับน้องหอมมันรู้สึกว่าแปลกนะคะ ก็เลยมาพูดออกในคลิปให้พี่ๆทุกคนได้ฟังกันว่า อยากรู้ว่าฝั่งไทยกับฝั่งนี้มันต่างกันไหมนะคะ หรือว่าที่บ้านน้องหอมแปลกเอง หรือว่าทางเขาแปลก อันนี้ไม่รู้นะคะ ก็เลยจึงมาพูดออกคลิปว่า ยังไงอะ มันเราเหมือนทางไหนเนาะ เพราะว่าน้องหอมเราอยู่ท่าเดื่อ เราอยู่ในระหว่างกลางนะคะ ก็ไม่รู้ว่าทางไหนแบบใกล้เคียงกันมากกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ แต่วันนี้ที่ได้พูดออกคลิปนะคะ ก็ไม่ได้ว่าอะไรกับทางเชียงตุงเนาะ คือมันเป็นประเพณีของเขาอยู่แล้วนะคะ ที่เห็นสาวๆในเชียงตุงไม่เห็นมีใครถ่ายทำในเรื่องนี้เลย ก็เพราะว่ามันเป็นประเพณีของเขาอยู่แล้วเนาะ มันก็คืออาจจะเป็นเรื่องธรรมดาของเขาอยู่แล้วนะคะ แต่ส่วนตัวน้องหอมไม่ได้เป็นคนเชียงตุงนะคะ พอเราไปเจออะไรแบบแปลกๆที่มันแบบ มันทางเราไม่ทำอย่างเงี้ย ก็เลยไม่รู้ไม่เข้าใจไง ก็เลยเข้าไปถามนะคะ จึงได้รู้และเข้าใจนะคะ ว่าทำไมถึงต้องทำแบบนี้ ตอนนี้คือเข้าใจแล้วนะคะ คือน้องหอมชอบอยู่อย่างหนึ่งคือ ตอนวันงานที่เขาเอาปลากระป๋องมานี่แหละตลกสุดเลยนะคะ <laughs> แต่ก็เข้าใจเนาะอันนี้ก็คือประเพณีของทางเขาเขาก็อาจจะทำมากันหลาย ๆ งานจนตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่ากันมาแล้วมั้งเนาะเพราะว่าเขาทำมากันแบบนั้นนะคะ ก็เราก็ รุ่นคนรุ่นปัจจุบันก็จึงได้ทำตามกันมาจนถึงทุกวันนี้แหละนะคะ แต่ถ้าถามว่าฝั่งท่าเดื่อมีไหมไม่มีนะคะ แบบนี้นะคะ ส่วนมากก็คือ จะเป็นแบบซองแล้วก็ ชุดผ้าห่มที่นอนเป็นรูปภาพ ใหญ่ ๆ หรือว่านาฬิกาอะไรแบบนี้มากกว่านะคะ แล้วก็ท้ายคลิปนี้นะคะ มีอีกอย่างหนึ่งที่แปลกอีกนะคะ เพราะว่า น้องหอมได้สอบถามกับน้องหอมหนุ่มหรือเปล่าหรือพี่ใหม่นะไม่ค่ะไม่รู้นะคะจำไม่ได้แล้วว่าวันนั้นสอบถามกับใครนะคะ น้องหอมก็ได้บอกประเพณีของทางท่าเดื่อเราเนาะเพราะว่าเวลาจะมีงานแต่งอะไรเงี้ยคือจะเป็นญาติพี่น้องเอยเพื่อนเอยอะไรเงี้ยที่เขาอยากจะมาช่วย จะมาช่วยหรือว่าจะเรียกไง คือจะมาให้ของขวัญเราตอนในวันงานแต่งนั่นแหละนะคะถ้าเป็นญาติพี่น้องกันนะคะ บางคนก็จะมาแบบจะมาบอกก่อนล่วงหน้าเลยนะคะ จะมาบอกก่อนล่วงหน้าตอนที่ยังไม่ถึงวันงานนะคะ บางคนก็ถ้าเป็นญาติกันก็จะมาบอกว่า จะมาในวันงานจะมาให้อันนี้อันนี้นะบางคนก็มาน้ำส้ม2ลัง3ลัง5ลัง10ลังก็คือจะมาบอกตอนที่ยังไม่ถึงวันงานนะคะ เราก็จดไว้เนาะเราก็จดไว้แล้วก็ เพราะว่าในวันงานเรารู้ว่าควรต้องใช้ น้ำส้มกี่ลังเบียร์กี่ลังอะไรเงี้ยเราก็จดไว้ก่อนนะคะ จดไว้เราเตรียมที่จะไปซื้อนั่นแหละนะคะ เตรียมพร้อมไว้ก่อนนะคะ ก่อนที่ยังไม่ถึงวันงานนะคะ ทางญาติก็จะมาบอกว่าในวันงานเราจะมาให้อันนี้นะนะคะ แล้วก็ เขาก็จะมาบอกก่อนเลย แล้วก็ เป็นเพื่อนเป็นญาติบางคนก็จะมาถ้าเป็นเพื่อนบางคนก็จะให้เบียร์10ลังนะอะไรเงี้ยบางคนก็10ลัง20ลังก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเป็นญาติที่สนิทกันนะคะ ที่เขาพอมีตังค์บางคนก็จะมาให้เป็นหมูเป็นตัวเลยนะคะ ก็ทางฝั่งเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็จะได้ประหยัดเงินไปอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าทางญาติๆมาช่วยกันออกนี่แหละนะคะ แต่ว่าไม่ได้ให้ฟรีนะ เวลาถ้าถึงคิวเขานะคะ ถ้าถึงคิวญาติๆนะคะ เวลาเขาจะมีงานแต่งงานอะไรก็แล้วแต่เราก็ต้อง ไปคืนเขาเหมือนเดิมอะไรเงี้ยเหมือนคล้าย ๆ ว่าตอนนี้เขามาช่วยเราก่อนถึงคิวเขาเราก็จะได้กลับไปช่วยเขาอะไรประมาณนี้แหละนะคะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่น้องหอมได้บอก กับพี่ใหม่และหอมหนุ่มไปนะคะ ว่าทางท่าเดื่อเรานะคะ เวลามีงานแต่งนะคะ เบียร์เนาะเราพูดถึงเบียร์ก่อนนะคะ คือขั้นต่ำนะคะ ต้อง 80หรือ100ลังขึ้นไปนะคะ อันนี้พูดถึงลังเอาเป็นแพ็คนะคะแพ็ค คือตั้ง 80 แพ็คถึง 100 แพ็คขึ้นไป อันนี้คือขั้นต่ำนะคะ คือ แต่ทางพอได้เล่าให้พี่ใหม่กับน้องหอมหนุ่มฟังนะคะตกใจเลยเขาบอกว่าทางเชียงตุงไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าแค่ไม่กี่แพ็คเองนะคะเขาใช้สำหรับในงานแต่งนะคะ แต่จะบอกเลยว่าทางท่าเดื่อนี่ค่ะเขาจัดหนักจัดเต็มกันจริง ๆนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ถ้าเป็นน้ำส้มก็คือ 30 ลัง 3 ลัง 40 ลัง อะไรเป็นอย่างนี้เป็นต้นไปเลยนะคะ เพราะแบบนี้นะคะ ก็ญาติๆจึงมาช่วยกันนะคะ ว่าบางคนถึงวันงานเขาจะมาให้อะไรบ้างนะคะ บางคนก็จะมาซื้อน้ำแข็งให้นะ อะไรเงี้ย เราก็จดไว้ ถึงเวลาถึงในงานเขาเราก็ต้องไปคืนอะไรประมาณนี้แหละนะคะ ก็วันนี้ที่ได้ออกมาพูดก็คือเปรียบเทียบกันให้ฟังนะคะ ว่าประเพณีทางเชียงตุงกับทางนี้นะคะ มันแตกต่างกันจริงๆนะคะ และในวันนี้ที่ออกมาพูดนะคะ ก็อยากรู้ว่าประเพณีทางไทยนะคะ เป็นแบบเชียงตุงไหม หรือว่าเป็นแบบท่าเดื่อไหมนะคะ อันนี้น้องหอมก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ก็วันนี้ที่มันเป็นประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งที่ไปเจอมานะคะ รู้สึกว่าสำหรับตัวเองรู้สึกว่ามันแปลกก็เลยได้ออกมาเล่าให้พี่ๆทุกคนได้ฟังกันนะคะ ประมาณนั้นเองนะคะ แล้วก็ในวันงานพี่ใหม่นะคะ น้องหอมก็ดีใจสุดๆเลยนะคะ ที่ได้มีโอกาสได้ไปเจอยูทูบเบอร์สาวสวยหลากหลายคนเลยนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นน้องหอมไม่ได้แบบเจอตัวจริงเลยอย่างเงี้ย ส่วนมากที่น้องหอมเคยเจอก็จะมีแค่น้องบัวหอม น้องหอมหนุ่ม พี่ใหม่นะคะ เท่าที่เคยเจอและรู้จักมานะคะ น้องบัวแก้วนะคะ สี่คนเองนะคะ ส่วนที่เหลือนี่คือยังไม่เคยเจอตัวจริงมาก่อนนะคะ และเมื่อในวันงานนะคะ น้องหอมก็ได้เจอยูทูบเบอร์หลากหลายคนเลยนะคะ ก็รู้สึกว่าดีใจเหมือนกันนะคะ ที่เป็นคนรัฐฉานเดียวกัน แล้วก็ได้มารวมตัวกัน แล้วก็เจอกันอะไรเงี้ย ก็คือรู้สึกดีใจจริงๆนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะกลับท่าเดื่อนะคะ ก็ได้แวะไปเที่ยวหนองนาที่หนองนาพี่แป้งนะคะ ก็ได้ไปเจอไปคุยกัน ทำความรู้จักกัน มิตรภาพกันอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะกลับไปเที่ยวเชียงตุง แล้วก็จะไปเที่ยวหาทุกคนเลยนะคะ แล้วก็น้องบัวฟองก็บอกให้ไปเที่ยวที่บ้านด้วยแหละนะคะ แต่เนื่องจากว่าน้องหอมกับพี่พลเรามีธุระที่จะต้องกลับมานะคะ ก็เลยไม่ได้ไปหาใครเลยนะคะ หลังจากที่จบงานพี่ใหม่ก็คือกลับมาท่าเดื่อเลยนะคะ โอเคค่ะนะคะ ก็สำหรับในคลิปนี้นะคะ น้องหอมก็หมดคำพูดแล้วนะคะ ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็ถ้าพี่ๆทุกคนนะคะ มีความแตกต่างหรืออะไรเงี้ย มันเหมือนกันยังไงตรงไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาในใต้คลิปนะคะ น้องหอมก็อยากรู้เหมือนกันนะคะ ว่าประเพณีทางท่าเดื่อนะคะ จะเหมือนฝั่งเชียงตุงหรือว่าเหมือนทางฝั่งไทยนะคะ คือตอนนี้เท่าที่รู้คือไม่เหมือนทางเชียงตุงแน่นอนนะคะ <laughs> โอเคค่ะนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามากันด้วยนะคะ และสำหรับในคลิปในวันนี้นะคะ น้องหอมจะต้องขอตัวลาพี่ทุกคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เพราะว่าคุยพูดมาเยอะแล้วนะคะ <laughs> ตอนนี้ก็ขอตัวลาพี่ทุกคนไปกับวิวสวยๆตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็แถมยังพร้อมกับอะไรนะ ตะวันนะคะ เริ่มตกแล้วนะคะ วิวสวยมากเลยตอนนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามน้องหอมด้วยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามหรือกดกระดิ่งนะคะ ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปของช่องน้องหอมท่าเดื่อนั่นเองนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ